ข้างบนก็มีการจุดประทัดแก้บนกันนะครับ ยิงปืนอะไรก็มาที่นี่หมดเลย บรรยากาศก็ตามนี้เลยนะครับ นี่ครับเรือหลวงพระร่วงจำลองนะครับ อันนี้เป็นเรือองค์จำลองนี่บรรยากาศ โดยรวม อาไซรี ครับ นี่ศาลาหลวงปู่สุข จุดนี้ก็ต่อเรือไปเที่ยวเกาะเต่าได้นะครับ เกาะลังกาจิวเกาะเต่าไปได้หลายที่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ขึ้นไปกราบเสด็จเตี่ยก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ดูต่อไป